โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำนะผมเป็นตัวโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard นะครับ เป็นตัวนี้นะ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้เข้ามาอัปเดตให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเข้าไปแนะนำในส่วนของการดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนเพื่อนๆใน YouTube นะก็ถามมาว่า โปรแกรมตัวนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีหรือเปล่านะครับ เหมือนถ้าตัวฟรีมันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็มันดาวน์โหลดยังไงนะครับ เหมือนเพื่อนๆบางคนอาจจะยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดโปรแกรมได้แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะผ่านไปได้เลยนะผม ก็เดี๋ยวอาจจะเป็น EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมา เข้าในส่วนของเนื้อหาวิธีการคลิกอะไรแบบนี้เคลื่อนย้ายตัว เคลื่อนย้ายพวกตำแหน่ง ตำแหน่งตัวเกมที่เราอยากให้คลิกอะไรแบบนี้บางทีแบบ พวก point ที่เราให้คลิกอ่ะมันเพี้ยนอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมพยายามมาไล่ทำให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหาตรงไหนกันนะครับ จะมาไล่ทำให้โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาตถอนโปรแกรมก่อนละกันนะผม Automatic นะครับ Automatic เอาหาย โปรแกรมผมหายอะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตถอนโปรแกรมก่อนนะ โอเค โปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมถอนการติดตั้งไปก่อนนะ Automatic Mouse and Keyboard แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มวิธีการติดตั้งนะผม โอเค โอเค โปรแกรมก็ได้หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มันในนี้ผมหาไม่เจอนะ บางทีมันอาจจะ ซ่อนอยู่นะครับ โอเค อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะผม ก็อาจจะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆใช้เบราว์เซอร์อะไรนะครับของผมก็ จะใช้ในส่วนของเบราว์เซอร์ Chrome นะผม Google Chrome นั่นเองนะครับพิมพ์ว่า Google นะครับ จากนั้นพิมพ์เป็น Automatic Mouse and Keyboard โอเค กด Enter หนึ่งครั้งนะผม ก็เข้าเป็นตัวนี้นะผม มันจะเป็นเว็บหลักของเขานะครับ Robot Soft นะครับผม Robot Soft นะ อย่าไปเข้าลิงก์อื่นนะครับผม ต้องเป็นตัวนี้นะ Robot Soft นะครับ ถ้าเข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะผมเป็น Robot Soft นะ อันนี้จะเป็นลิงก์หลักของเขาเลยนะผม ก็ให้เพื่อนๆมากดที่ดาวน์โหลดนะผม กดที่ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็มากดที่ Automatic mouse and keyboard ครับ อ๋อ ถ้าเพื่อนกดดาวน์โหลด เอ้ย ถ้าเพื่อนๆกดดาวน์โหลดแล้วก็กด Automatic mouse and keyboard เหมือนเขาจะดาวน์โหลดให้เลยนะผม เนี่ยมันเขาจะดาวน์โหลดให้เลยนะครับ เนี่ย สังเกตฝั่งขวามือผมนะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าเข้ามาปุ๊บอยู่หน้านี้ก็กดที่ตัวฟรีนะครับ Trial นะครับผม ตัวนี้นะครับ free trial นะครับ ถามว่าตัวนี้ฟรีไหมที่จริงมันไม่ฟรีนะครับ แต่ว่าตัวทดลองอ่ะก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเหมือนเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปแล้วเหมือนมันไม่โอเคแบบอยากสนับสนุนก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าตัวฟรีก็คือใช้งานได้นะครับ แค่แบบมันแค่สร้างเป็นไฟล์ .exe ไม่ได้นั่นเองนะผม เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะมาอ่านก็ได้นะฟีเจอร์ ถ้าเกิดเราซื้อใช่ไหมเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่ทำอะไรได้บ้างนะผม อันนี้ก็บอก simulate all keyboard action อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยตัวฟรีก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิด Open File นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับผม ส่วนมากก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะ ก็ดับเบิลคลิกไปครับ ตรงนี้ก็กด next นะครับผม ตรงนี้ก็จะถามว่าให้เราเลือกนะครับ select install folder นะครับ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับผม ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ติดตั้งที่ ได C ได E อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ได D อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นค่า default ของเขานะครับ ก็คือจะอยู่ในได C Program Files นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ผมจะติ๊กเป็น everyone ไปเลยครับ ก็คือใช้ได้ทั้งหมดนะครับ กด next นะครับ จากนั้นก็กด next อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ตรง everyone หมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี user หลายๆ user ในคอมอ่ะ มันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กที่ everyone มันจะสามารถใช้ได้ทุก user นะครับ ถ้าเกิดใครมี user เหมือนคอมเครื่องนี้เราใช้แค่เครื่องเดียวก็อาจจะติ๊กเป็นแค่ just one ก็ได้นะครับ โอเค ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็โปรแกรมเขาจะขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราซื้อผลิตภัณฑ์แท้เราอาจจะ register code ไปนะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นตัวฟรีก็ตรงนี้ครั้งแรกก็อาจจะรอนิดนึงนะครับ เนี่ยเขาจะนับเป็น cooldown นะครับ เพราะว่าของผมที่ผมบอกไงผมใช้ตัวทดลองอยู่นะครับ ตรงนี้ก็รอไปสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวลองไปเขียนกันดูสักนิดหน่อยนะครับว่า ตัวทดลองมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมพาไปให้ดูนะครับ มันถ้าเกิดเราใช้คนเดียวยังไงมันถ้าเราใช้เครื่องเดียวมันใช้โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปเขียนแบบจริง ๆ จังๆอะไรแบบนี้เอาไปแบบ เอาไปใช้เป็นเครื่องอื่นด้วยอะไรแบบนี้เหมือนเอาไปเขียนแบบ ขายอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้เป็นตัว ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์ ซื้ออาจจะซื้อเป็นลายเส้นนะครับ มันจะเป็นลายเส้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ continue นะครับ เห็นไหมมันสังเกตด้านบนจะเป็นตัว trial นะครับ ก็คือเป็นตัวฟรี เรามาดูนะครับว่าตัวฟรีมันใช้ได้จริงไหมนะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมจะให้ตัว ให้เขา move ตัวนี้นะครับ เป็นThis PC อันนี้นะ ผมจะให้เขา move หน้าต่างนี้นะครับ โอเค ผมก็จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะผม ไฟล์ Windows ก่อนนะครับ เพื่อ ก็จะใช้เป็นไฟล์ Windows EX นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงคำว่าไฟล์ Windows EX นะครับ ติ๊ก Pick Windows นะครับ อันนี้ refresh หนึ่งครั้งนะครับ พยายามให้มาติ๊ก ให้เพื่อนๆมาติ๊กอันนี้นะ แล้วก็กด refresh ตัวไอตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่บนๆให้เนี่ย มันจะเป็นตัวนี้นะ This PC สังเกตอันนี้นะ This PC ผมก็เลือกโอเคนะผม ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นเซตละกันครับ เซตละกันนะครับ เอาเป็นเซตตามผมก่อนละกัน ที่จริงมันมีความหมายแหละเลียดในพวกนี้นะครับ modify ใช้เป็นเซตก่อนนะครับ ตรงนี้หมายถึงเป็นค่าที่ return ก็คือคล้ายๆเป็นตัวแปรนะว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อตัวแปรตัวนี้ว่าอะไรนะ ผมตั้งว่าWindows แล้วกันนะครับ ให้ก็สื่อความหมายว่า this PC นะครับ this PC โอเคไปนะครับ กดโอเค ตรงนี้ผมจะตั้งว่า this PC นะครับ มันจะเป็นตัวแปรของ ไฟล์ Windows ตัวนี้นะครับ จากนั้นผมจะใช้เป็นคำสั่งให้เขา move นะครับ ให้เขา move ให้ไปอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้ไปอยู่มุมบน ตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกเป็นฟังก์ชันนะครับ กดมาตรงนี้นะผม Toolbox นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเป็น select function นะครับ เลื่อนลงมาเกือบล่างๆเลยนะครับผม จะเป็นเดี๋ยวผมครับจะเป็นตัวนี้นะครับ set window POS นะผม ก็คือน่าจะเป็น set window position นั่นเองครับ เห็นไหมถ้าเราเลือกมามันจะมีให้เลือก Windows ใช่ไหม Windows ก็คือตรงนี้นะ Windows ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ ส่วนแกน x แกน y ก็เลือกว่าอยากให้เขาอยู่ไหนนะครับ กดที่ Windows กดมาที่ variable นะครับ ตัวแปรที่ผมได้สร้างไว้ก็คือ Windows this PC นะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้แกน x แกน y ผมจะให้มันอยู่บนสุดใช่ไหมก็คือตำแหน่ง0ประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันมุมขอบจอตรงนี้ก็จะเป็น0พอดีนะครับ x 0แกน y ก็จะเป็น0นะครับ โอเค อ่ะ ผมลองรันนะครับปุ๊บเห็นไหม สังเกตไหม หน้าต่างโปรแกรมก็จะ move ไปตำแหน่ง ก็ถือว่าเขาทำงานได้ถูกไหมครับ โอเค ประมาณนี้เขาทำงานได้แล้วถูกไหมตัวฟรีก็ทำงานได้นะครับอย่างเช่นผมอยากให้เขามาคลิกตรงไดดีตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงทดสอบนะครับ ผมอยากให้เขาดับเบิลคลิกได้ดีนะครับ เพื่อให้เขาเข้ามาได้ดีด้วยนะครับเพราะผมก็อันดับแรกผมต้อง move เมาส์มาก่อนใช่ไหมก็จะต้องคลิกมาที่มากดตรงนี้ก่อนนะ 1.3 แล้วก็มากดที่ mouse position นะครับ จากนั้นก็สังเกตตรงนี้เห็นไหมแกน x แกน y ที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหมเลขศูนย์มันจะอยู่ตรงนี้พอดีมุมบนนะครับ เห็นไหมศูนย์ x 0 y 0คือมุมบนสุดซ้ายสุดของจอนะครับด้านบน ตรงนี้ผมจะให้เขามาคลิกที่ได้ดีนะ ผมก็กด Ctrl หนึ่งครั้ง บอกว่า please control to stop นะครับ เนี่ยแกน x แกน y มันก็จะล็อกแล้ว เพื่อนๆก็มาติ๊กตรง view mouse position ได้นะครับ เนี่ยเมาส์เราก็จะ move มาตรงนี้นะครับ แต่เหมือนเขาจะกระโดดมาเลยนะครับผม กดโอเค จากนั้นผมจะให้เขา left click นะผม เข้าไปเซตนิดนึง ดับเบิลคลิก ตรงนี้ผมขอให้เขาดับเบิลคลิกนะ เพราะว่าถ้าเกิดคลิกรอบเดียวเขาแค่คลิกนะครับ เนี่ยคลิกรอบเดียว แต่ถ้าดับเบิลคลิกมันจะคลิกเข้ามาเลยนะครับ ลองดูว่าเขาจะทำให้เราไหมนะอ่ะผม move เมาส์มาอยู่ตรงนี้ก่อนปุ๊บ ผมไม่คลิกเห็นไหมเขาจะคลิก อันนี้เพราะว่าเขาไม่คลิกเมื่อกี้เพราะผมหน่วงเวลาไว้1,000นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับ คลุมสองครั้งคลิกขวาแปด edit delay เลือกเป็น 200 ผมขอ move เมาส์มาตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็กดรอบนึงครับ เห็นไหมเขาจะเข้ามาหน้านี้ทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะ ว่าตัวฟรีมันก็สามารถใช้งานได้นะผม โอเค เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวเรามาแนะนำในส่วนของการเริ่มเขียนนะผมว่าเออ move เมาส์แล้วให้คลิกตำแหน่งพวกนี้ทำยังไง ให้เขาจับภาพแบบนี้ทำยังไงนะผม สร้าง if else อะไรแบบนี้นะครับเขียน if else เดี๋ยวเรามาลองทำมันดูนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็สวัสดีครับ